สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมนายพลธรตรีวัฒนา ชื่อเล่นชื่อแมทธิวครับ
ผมคุณอานนท์จิตสมควรชื่อเล่นชื่อนายครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการครบรถโชว
ครบรถโชว์
์พี่นายครับ วันนี้เราจะมีแขกรับเชิญมาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม งั้นเรามาทำความรู้จักกับ3ครอบครัว New Gen กันดีกว่าครับ เริ่มจากครอบครัวแรกเลยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวชุติการสายสร้อยนะคะ ชื่อเล่นชื่อคุณแม่ส้มโอค่ะ ตำแหน่ง International Mrs. Miss of the Year ค่ะ ส่วนลูกนะคะคือเด็กหญิงอัญญายนตรีค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องอัญญานะคะ อายุ 6 ขวบค่ะ ได้รับตำแหน่ง International Little TOT of the Year 2022 ค่ะ ตอนนี้ประกอบอาชีพเป็นพนักงานบริษัทค่ะ
เชิญครอบครัวที่2ต่อเลยครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางกัลยาคงสงชัวค่ะ เป็นแม่ของน้องอัสตินนะคะ เด็กชายอติวันคงสงชัวค่ะ น้องได้รับตำแหน่งนะคะ Ambassador เด็กชายทูตวัฒนธรรมแห่งสยามค่ะ ตอนนี้ประกอบ อาชีพธุรกิจส่วนตัวค่ะ
เชิญคุณแม่ท่านที่3ต่อได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสรัญญาสมบูรณ์นะคะ ชื่อเล่นชื่อแม่น้องค่ะ ก็ ส่วนน้องนะคะ ชื่อเด็กหญิงชนันชิดาเพียงกระโทกค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องปาทูค่ะ เป็น แม่เนี่ยทำอาชีพธุรกิจส่วนตัวค่ะ
เราก็ได้รู้จักกับแม่แม่ New Gen ทั้ง3คนแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยครับผมก็อยากรู้ว่าเราเนี่ยมีวิธีมีแนวคิดในการเลี้ยงลูกแบบ New Gen ยังไงบ้างครับ เริ่มจากคุณแม่ส้มโอก่อนเลยครับ
สำหรับวิธีการเลี้ยงลูกแบบ New Gen นะคะ แบบฉบับของแม่ส้มโอค่ะ ก็คือเราจะเลี้ยงตาม ความมีความสุขของลูกค่ะ เราก็จะดูว่าลูกชอบอันไหนรักอันไหนนะคะ แล้วก็ เราก็จะดูว่าเราจะส่งเสริมลูกในด้านใดค่ะ ก็คือเลี้ยงตามสิ่งที่เขาชอบไม่บังคับลูกค่ะ
โอ้ เลี้ยงอย่างนี้ผมเหมือนครอบครัวผมเลยครับผมแบบทำตามที่ตัวเองชอบดีที่สุดครับผม
โอเคงั้นเดี๋ยวเรา มาฟังคุณแม่ของน้องอัสตินกันบ้างดีกว่าครับ
ค่ะการเลี้ยงลูกแบบ New Gen นะคะในมุมมองของแม่ภูเนี่ยคือการที่ทำให้เขามีความสุขอะค่ะการที่เป็นเพื่อนกับเขานะคะพยายามดูแลเขาการให้เวลาเขาอะค่ะแล้วก็คอยตักเตือนเขานะคะในเรื่องที่เขาทำไม่ถูกต้องเราก็จะอยู่ข้างๆเขาค่ะคอยดูแลเขาค่ะ
อืม
ม คือแบบว่าอยู่เป็นเพื่อนกันอย่างงี้ครับผมคุยเล่นกันได้อย่างงี้ครับผม
แล้ว อา โอเค แล้วของคุณแม่น้องปลาทูล่ะครับ
ค่ะสำหรับของคุณแม่นะคะ สำหรับการเลี้ยงลูกของแม่ก็คือแม่จะเลี้ยงหลักการก็คือไม่เปรียบเทียบน้องกับใครนะคะแล้วก็ไม่ซ้ำเติมไม่กดดันเขานะคะก็บอกเขาชอบอะไรก็ให้เขาทำในสิ่งนั้นแล้วก็ให้ความรักให้ความเมตตากับเขาเวลาที่เขาทำผิดก็ไม่ซ้ำเติมเขาอะค่ะก็คือจะปลอบประโลมเขามากกว่าค่ะ
อืม ก็ทั้ง3ครอบครัวนี้นะครับเน้นไปที่การเลี้ยงโดยที่ว่าให้ลูกทำอะไรก็ได้ที่ทำให้มีความสุขแล้วก็ไม่ผิดเนาะ
ครับผม
ใช่ ต่อมาก็คือ การที่เราเลี้ยงลูกอย่างงี้เนี่ย ทำให้เด็กติดมือถือมากไปหรือเปล่าหรือว่าแบบมีข้อกังวลอะไรหรือเปล่าในการเลี้ยงลูกและมีวิธีการจัดการยังไงครับ
ในส่วนของข้อกังวลนะคะก็คือสำหรับครอบครัวนี้ไม่มีค่ะเพราะว่า ทุกสิ่งก็คือลูกนะคะสิ่งที่เราโฟกัสก็คือลูกค่ะเราจะไม่สนใจคำพูดของคนอื่นนะคะว่าทำไมเลี้ยงลูกแบบนั้นทำไมเลี้ยงลูกแบบนี้ทำไมไม่สอนลูกอีกแบบหนึ่ง คือบ้านใครบ้านมันสไตล์ใครสไตล์มันค่ะทุกอย่างคืออยู่ที่ความสุขของลูกเท่านั้นค่ะ
อืม ปังมาก
สุดยอดมากเลยครับ
ใช่ครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูของคุณแม่น้องออสตินกันต่อดีกว่าครับ
ครับ
ค่ะสำหรับครอบครัวของแม่ภูนะคะข้อกังวลในการเลี้ยงลูกเนี่ยตอนนี้ก็คือยังไม่มีค่ะเราจะเลี้ยงเขาเป็นธรรมชาติเลี้ยงไปในตามช่วงอายุของเขานะคะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือยังไงเราก็จะพยายามค่อยดูเขาไปทีละ step ค่ะการที่เราตั้งใจในการดูแลเขาเนี่ยก็คือจะส่งผลดีแล้วก็ทำให้เขาเติบโตมามีพัฒนาการที่ดีด้วยอะค่ะรู้จักการเรียนรู้เข้าสังคมค่ะประมาณนี้ค่ะ
อืมเป็นการเติบโตแบบธรรมชาติแล้วก็แบบไปในทางที่ดีด้วยนะครับ
อืมครับงั้นเดี๋ยวมาดูของคุณแม่น้องปลาทูกันต่อดีกว่าครับ
ค่ะสำหรับคุณแม่นะคะก็ คือสิ่งที่กังวลก็คือในเรื่องของ Social ค่ะเพราะว่า Social เนี่ยเข้ามามีบทบาทกับชีวิตเรามากแล้วก็เด็กเนี่ยเราค่อนข้างที่จะแบบว่าบังคับไม่ให้เขาเล่น Social เลยเนี่ยมันเป็นไปได้ยากค่ะดังนั้นเนี่ยแม่ก็เลยจัดสรรด้วยการแบบว่าให้เขาเล่นเป็นเวลาแล้วก็พาเขาออกมาทำกิจกรรมข้างนอกค่ะให้เขาได้เข้าเรียนรู้ในสังคมนะคะเขาจะได้มีรู้ว่าสิ่งไหนที่ควรทำสิ่งไหนที่ไม่ควรทำอะค่ะเขาจะได้เลือกปฏิบัติได้ถูกต้องค่ะ
อืม ก็จะเป็นการแบบว่าให้เล่นพอแบบกรุบกริบนิดหน่อยเนาะแล้วก็เช็กกิจกรรมอย่างอื่นดึงความสนใจของน้องเขาไปแทนใช่ไหมครับใช่ครับอืมแล้วต่อมาเนี่ยครับผมอยากถามว่าแต่ละคนเนี่ยนะครับมีความสุขที่ได้จากการเลี้ยงดูลูกแบบไหนบ้างครับ
สำหรับบ้านแม่ส้มโอนะคะความสุขที่สุดในการเลี้ยงลูกก็คือเห็นลูกมีความสุขค่ะ
อืมอันนี้ก็
ไม่ว่าลูกจะทำอะไรแล้วก็ลูกมีความสุขพ่อกับแม่ทุกคนนะคะ ก็ต้องมีความสุขเหมือนกันค่ะ
อื
อืมก็ ลูกมีความสุขแม่ก็มีความสุขตามไปด้วยอย่างงี้ครับผม
ใช่ งั้นเดี๋ยวมาบ้านของน้องอัสตินบ้างดีกว่าครับ
ค่ะสำหรับครอบครัวของน้องอัสตินนะคะการเลี้ยงลูกที่มีความสุขก็คือการได้ใช้ชีวิตได้ทำกิจกรรมร่วมกันเป็นส่วนใหญ่ค่ะการอยู่ด้วยกันการทำกิจกรรมต่างๆนะคะไปแคมปิ้งด้วยกันนอนดูหนังด้วยกันก็ถือว่าเป็นความสุขที่สุดแล้วค่ะสำหรับครอบครัวเราค่ะ
อืม ก็การใช้เวลาร่วมกันกับลูกนี่ก็เป็นการแบบได้ทำให้ความสัมพันธ์ใกล้ชิดกันมากขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืมก็นี่คือความสุขของบ้านน้องอัสตินนะครับต่อมาเรามาดูบ้านของน้องปลาทูบ้างดีกว่าครับ
ค่ะสำหรับที่บ้านนะคะสิ่งที่ทำให้แม่รู้สึกมีความสุขก็คือการที่ได้เลี้ยงเขาเองได้ดูพัฒนาการของเขาในทุกช่วงวัยอะค่ะเพราะว่าแม่อยู่กับเขาตั้งแต่คลอดที่เขาออกมาค่ะก็ได้เห็นตั้งแต่เขาแบบ ยิ้มตั้งแต่พัฒนาการทุกๆช่วงวัยของเขาอะค่ะก็ได้เห็นเขาทำได้ในตามพัฒนาการของเขาก็มีความสุขค่ะ
อืม แล้วทีนี้เนี่ยเหมือนได้ยินบ้านของน้องอัสตินใช่ไหมครับพูดเรื่องเกี่ยวกับกิจกรรมทำร่วมกันมา ขึ้นมานะครับผมอยากรู้ว่าทั้งสามครอบครัวนี้เนี่ย มีกิจกรรมอะไรที่ทำร่วมกันบ่อยๆไหมครับ เริ่มจากของแม่ส้มโอก่อนเลยครับ
สำหรับกิจกรรมที่ทำร่วมกับน้องอัญญานะคะก็คือ ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาเลยค่ะตื่นมาเนี่ยก็จะจุ๊บแก้มลูกก่อน
โอ้
<laughs> จากนั้นนะคะแล้วก็แต่งตัวอาบน้ำให้ลูกไปโรงเรียนค่ะพอเลิกเรียนกลับมาเนี่ยลูกเขาก็จะจัดการตัวเองในส่วนของเลิกเรียนมาก็จะต้องมีการเปลี่ยนเสื้อผ้าเก็บของล้างมือหลังจากนั้นก็ให้ทานขนมค่ะพอถึงเวลาทำการบ้านเราก็จะมีกิจกรรมร่วมกันเช่นช่วยลูกทำการบ้าน ก่อนที่จะให้ลูกดูโซเชียลดูการ์ตูนนะคะเราก็จะมาทำการ คณิตคิดเร็วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เราจะมีการทำคณิตคิดเร็วกับลูกค่ะ จากนั้นนะคะพอลูกทำคณิตคิดเร็วเสร็จเนี่ยเราจะให้ลูกดูการ์ตูน20นาทีหลังจากนั้นค่ะคุณแม่ก็จะพาน้องเข้ามาซ้อมรำเดินแบบ
เล่นฮูลาฮูป
ใช่เล่นฮูลาฮูปด้วยค่ะ
อืม
นี่คือกิจกรรมที่ทำร่วมกันจนถึงเวลานอนก่อนนอนเราก็ต้องมาหอมแก้มกันกอดกันคือถ้าบางวันแม่มีงานคืนไหนไม่ได้นอนกับลูกเนี่ย รู้สึกว่านอนไม่หลับเพราะว่าปกติเราไม่เคยแยกจากกันเลยค่ะ
อืม เมื่อกี้นะครับผมเห็นมีเสียงขึ้นน้องขึ้นมาสองจังหวะคือคณิตคิดเร็วกับฮูลาฮูปใช่ไหมครับ อุ้ยถามน้องอัญญาหน่อยสองอันเนี้ย ชอบอันไหนมากกว่ากันเอ่ยอุ้ยยากแล้วยากแล้ว
ฮูลาฮูปค่ะ
ฮูลาฮูป
โอ้โฮ
ต่อไปมันต้องตัดสินใจเลยนะก็ สนุกไหมครับสนุกไหมครับ
สนุกค่ะ
เต็ม10ให้เท่าไหร่
10 คะแนนค่ะ
อุ๊ย
อุ้ย
เต็มเลยนะเนี่ย
เต็มเลยนะ <laughs> สุดยอดครับงั้นเดี๋ยวเราไป ดูบ้านของน้องอัสตินกันต่อบ้างดีกว่าครับ
ค่ะสำหรับครอบครัวของน้องอัสตินนะคะการใช้เวลาร่วมกันคือนับว่าตั้งแต่มีน้องมาเนี่ยเราก็จะอยู่ด้วยกันตลอดตั้งแต่น้องคลอดเลยค่ะจนถึงปัจจุบันนี้ทุกๆอย่างนะคะในครอบครัวเราจะทำร่วมกันหมดค่ะไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องตั้งแต่ตื่นเช้ามาส่งโรงเรียนรับลูกแม้กระทั่งวันนี้คุณพ่อก็ยังมาด้วยค่ะเราสามคนจะอยู่ด้วยกันตลอดเวลาค่ะพอเวลามีเวลาว่างเราก็จะพาน้องนะคะออกไปแคมปิ้งซึ่งเป็นกิจกรรมที่ครอบครัวที่บ้านเราชอบทำที่สุดค่ะ พาน้องไปเจอธรรมชาติพาไปเที่ยวน้ำตกค่ะก็จะเป็นช่วยเหมือนกับว่าช่วยให้เขาผ่อนคลายนะคะจากสิ่งต่างๆแล้วเราก็จะใช้ช่วงเวลาเนี้ยโดยการที่เราออกไปเที่ยวแล้วก็จะใช้เวลาตรงเนี้ยคือได้สอนเขาด้วยค่ะ
อืม
กิจกรรมแคมปิ้งนี่เป็นผมนี่ก็ ชอบมากเลยครับเพราะผมแบบชอบอยู่กับธรรมชาติอะไรเงี้ยผม
นี่สาย adventure แบบผมก็เหมือนกันครับ
ครับผม
อยากถามน้องอัสตินนะครับชอบแคมปิ้งที่ไหนมากที่สุดลูก จำได้ไหม จำได้ไหม
ป่าครับ
โอ้ย
ป่าโอ้โหก็ดีนะเพราะว่าผมชอบแบบเวลาอยู่ใกล้ๆต้นไม้มันรู้สึกสดชื่นนะพี่
ใช่ครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูของบ้านน้องปลาทูกันต่อดีกว่าครับ
ค่ะสำหรับของน้องปลาทูนะคะจะทำกิจกรรมว่ายน้ำค่ะแล้วก็ร้องเพลงคือปลาทูอะเขาเป็นเด็กที่ชอบว่ายน้ำมากค่ะแต่ว่าเขาไปเรียนว่ายน้ำตั้งแต่5เดือนที่คุณแม่ส่งไปเรียนแล้วก็ เวลาที่วันว่างเนี่ยเราก็จะไปเที่ยวทะเลกันค่ะก็จะไปว่ายน้ำกันแล้วก็เวลาส่วนเรื่องร้องเพลงเนี่ยเขาก็จะชอบร้องเพลงเวลาที่เราขับรถไปไหนด้วยกันเนี่ยก็จะร้องเพลงกันไปในรถสองคนแม่ลูกก็ happy มากค่ะ
อืมครอบครัวนี้จะต่างจากครอบครัวที่แล้วนะครับผมคนนี้แบบอยู่ทะเลแต่ครอบครัวที่แล้วอยู่แบบ feel แบบป่าไม้อย่างนี้ใช่ไหมครับ
อาจะ feel adventure เหมือนกันแต่คนละแบบกันอะไรอย่างนี้เนี่ยนะพูดถึงว่ายน้ำเนี่ยนึกถึงตอนเด็กผมมากเลย
ใช่ ใช่ครับ
พี่รู้ไหมตอนแรกอะผมว่ายน้ำไม่เป็นนะโดนพ่อทำยังไงรู้ไหม
ยังไงครับผม
พ่อจับโยนลงน้ำ
โอ้ย
<laughs> ก็คือต้องว่ายเป็นแล้วฮะจังหวะนั้น
โอ้โห ไม่เป็นนี่ก็ไม่ไหวเลย
<laughs> ใช่งั้นต่อมานะครับผมอยากรู้ว่ามีการวางแผนอนาคตของลูกตัวเองไว้ยังไงบ้างเหรอครับ เริ่มจากแม่ส้มโอเลยครับ
ในส่วนของการวางแผนในอนาคตนะคะก็คือตอนนี้ค่ะลูกยังอายุ5ขวบ6ขวบอยู่เนาะก็เราก็จะทำการปูพื้นฐานให้ลูกมีพื้นฐานที่แน่นทั้งในเรื่องของการใช้ชีวิตการอยู่ร่วมกับคนอื่นจนถึงเรื่องของวิชาการทั้งภาษาอังกฤษภาษาไทยคณิตศาสตร์การสื่อสารและการอยู่ร่วมกับทุกคน และในส่วนของทางศิลปะนะคะก็จะมีการสอนลูกรำสอนลูกเดินแบบสอนลูกร้องเพลง ในส่วนในอนาคตของลูกเนี่ยก็ต้องถามลูกแล้วค่ะโตขึ้นหนูอยากเป็นอะไรคะ
เภสัชค่ะ
โอ
อื้ ม
นี่ค่ะตอนนี้ก็ต้องตามอนาคตในฝันของลูกไปก่อนคือลูกอยากเป็นเภสัช
อืม
แต่ว่าเราก็จะพยายามปูพื้นฐานว่า ลูกอยากเป็นเภสัชในตอนนั้นเราก็ตั้งบันไดสูงสุดขึ้นไปแล้วเราก็จะต้องรู้ว่า เดินลงมาก่อนที่เราจะไปถึงบันไดสูงสุดเราจะต้องเตรียมอะไรบ้างในส่วนของการเรียนภาษาความรู้ในส่วนของด้านวิทยาศาสตร์ตอนนี้ก็สอนให้ลูกหัดท่องสูตรเคมีอยู่อะค่ะก็คือท่องตามแม่ไป
อืม อ๋อ
เพื่อที่ว่าวันหนึ่งเขาจะเป็นอย่างที่เขาฝันแต่ว่าน้องก็ยังเป็นเด็กอยู่อะเนาะวันหนึ่งเขาก็อาจจะเปลี่ยนก็ได้เหมือนตอนเป็นเด็กแม่บอกว่าอยากเป็นนางงาม ก็ไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันแต่พอโตมาก็ได้เป็นจริงๆ <laughs> วันหนึ่งไม่แน่ค่ะขึ้นอยู่กับว่าโตมาลูกจะตัดสินใจยังไงค่ะแต่ว่าทางบ้านของส้มโอเนี่ยพร้อมจะ
<chuckles>
support ทุกอย่างอย่างเต็มที่ค่ะ
อ๋อก็คือเหมือนเป็นการตั้งบันไดที่ลูกต้องการก่อนจากนั้นก็ดูว่าเราต้องทำยังไงถึงจะถึงจุดหมายนั้นได้นะ
อืมเป็นการมีเป็นขั้นเป็นตอนอย่างนี้
ใช่
ผม
งั้นต่อไปเป็นบ้านของน้องอัสตินเลยครับ
ค่ะสำหรับการวางอนาคตของน้องอัสตินเนี่ยนะคะในส่วนตัวของแม่เองเนี่ยคือตอนนี้น้องอยากทำอะไรเราก็สนับสนุนเขาเป็น step ไปก่อนสำหรับช่วงอายุเขาขนาดนี้ตอนนี้น้องช่วงอายุ7ขวบน้องก็ชอบมาเรียนเดินแบบชอบมาเรียนการแสดงแบบนี้แม่ก็สนับสนุนค่ะและตอนนี้การเรียนของน้องที่กำลังเรียนเสริมอยู่ก็คือการเรียนการแสดงโขนซึ่งน้องชอบมากแม่ก็จะสนับสนุนเขาไปเป็น step ค่ะ ตอนนี้เราพยายามทำให้ดีที่สุดในส่วนที่เขาชอบ เขามีความสุขแบบไหนแล้วก็สนับสนุน ส่วนอนาคตเราจะต้องดูกันต่อไปข้างหน้านะคะว่าน้องโตขึ้นมาอยากเป็นอะไร ถ้าน้องชอบแบบไหนแม่ก็จะสนับสนุนต่อไปเรื่อยๆค่ะ
โอ้ตอนนี้น้องมีการเรียนโขนด้วยนะนี่ผมก็แสดงโขนเหมือนกันนะในอัสตินครับโขนชอบตัวอะไรที่สุดครับก็คือน้องตีลังกาได้ไหมตีลังกาได้ไหมเอาหลายๆตลบเลย
ยังครับ
ยังครับเออก็ค่อยๆฝึกไปก่อนเนาะอย่าบอกว่าเนี่ยจากใจที่แบบเป็นยักษ์ใช่ไหมแล้วก่อนหน้านี้เป็นลิงมาก่อนก็คือ อยากถามว่าหนุมานในรุ่นตอนนี้ผมอะตีลังกาเจ็ดตลบตีได้ยังไงก็คือตลบเดียวก็คือหอบแล้วนะผมอะ <laughs> โอเคครับต่อไปเดี๋ยวเรามาดูบ้านของน้องปลาทูบ้างดีกว่าครับว่าวางแผนในอนาคตให้ลูกไว้ยังไงครับ
ค่ะสำหรับการวางแผนอนาคตของลูกนะคะคุณแม่เนี่ยไม่ได้คาดหวังค่ะว่าเขาจะต้องเป็นครูเป็นหมอเป็นพยาบาลหรืออะไรก็ตามแต่ว่า ก็ให้เขาเลือกในสิ่งที่เขาชอบแล้วก็ให้เขาทำในสิ่งที่เขาอยากที่จะทำแล้วก็มีความสุขนะคะเพราะแม่จะบอกเขาเสมอว่าเรียนให้มีความสุขแล้วก็เล่นให้สนุกนะคะแล้วก็แม่เนี่ย ส่วนแต่ว่าเรื่องของการแม่จะสอนเรื่องของการวางแผนการเงินกับเขาเพราะว่าแม่มองว่าการวางแผนการเงินอะมันเป็นสิ่งที่สำคัญเราไม่คือคนเราอะหาเงินได้มากอะไม่สำคัญเท่ากับการเก็บเงินได้มากน้องก็เลยมองว่าจุดเนี้ยมันสำคัญว่าควรเก็บยังไงควรหายังไงและควรลงทุนกับอะไรค่ะอันนี้คือสิ่งที่จะปลูกฝังเขาค่ะ
อื ม ก็เป็นการปลูกฝังที่ค่อนข้างจะดีนะครับเพราะผมเองก็มองว่าในอนาคตเนี่ยบางทีคนเราอาจจะมีอาชีพเดียวไม่พอซึ่งอย่างผมบ้านผมนะก็จะแบ่งเป็นแบบ
ดีมาก
มีแบบค่าขนมไปโรงเรียนปุ๊บเสร็จใช้เสร็จหมดอาทิตย์มีเงินเก็บอะไรอย่างงี้ก็จะมีส่วนหนึ่งที่เอาไปใช้ตามใจตัวเองได้แล้วก็ส่วนหนึ่งที่จะแบบเฮ้ยเอาไปลงทุนว่าแบบเราจะเรียนอะไรอันนั้นก็จะเป็นลงทุนในความรู้อะไรอย่างงี้ก็เป็นแต่ละอย่างไปนะครับเป็นวางแผนที่แบบบอกได้เลยว่าเยี่ยมมากครับ
อืมมีแบบแผน ยอดนะ
<chuckles> งั้นวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญทั้ง3ครอบครัวที่มาร่วมรายการกับเราในวันนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอลาไปก่อนพบกับพวกเราใหม่ได้ทุกวันเสาร์เวลา 13 น.ถึง 13:30 น.ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์โลกพระพุทธศาสนาเฉลิมพระเกียรติ WBTV กับรายการครบรสโชว์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ